ก็ลองเปิดใจดูค่ะ มันไม่ได้น่ากลัว ถ้ายังไม่ได้ลองก็คือไม่รู้ว่ามันแบบน่ากลัวไหมหรือไม่น่ากลัว ใช่ ก็คือแบบประมาณ3 เดือนก็คือขยับแล้วเข้าแล้วเรียงสวยมากข้างบน ชื่อเฟิร์นนะคะชัชฎาพุทธสอนอายุ 21 ปีค่ะ มีปัญหามีฟันซ้อนอยู่ข้างบนเหงือกก็เลย ตอนนั้นรู้สึกว่าปวดด้วย มีปวดช่วงล่างก็เลยมาปรึกษาก่อน รู้จักคลินิกนี้กับรุ่นพี่ค่ะ มีรุ่นพี่ทำ อยู่ที่คลินิกนี้เขาก็แนะนำมา ตอนแรกก็กลัวๆก็เลยลองมาปรึกษาดูก่อนรอบแรก คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะ ตัดสินใจทำแต่ครั้งแรกเลย ใช่ แล้วก็ทุกอย่างค่ะ พี่ๆดีมากใจดีมากคุณหมอให้คำปรึกษาแบบเต็มที่ค่ะ ไม่เข้าใจอะไรก็แบบถามได้ไม่ดุเลย ฟันก็แบบดีขึ้น ใช่ พนักงานก็น่ารักค่ะโอเค คุณหมอก็แบบน่ารักมือเบา ถ้าเรายังกลัวยังเก่งเนี่ยคุณหมอก็จะแบบให้บอกให้ยกมือบอกคุณหมอก็จะหยุดแบบ take care ดีมาก ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนก็คือถามไปได้เลยค่ะแบบ ฟันที่เกิดขึ้นจากที่เราปวดคือเราต้องรักษายังไง สามารถถอนได้เลยไหมคุณหมอก็จะบอกว่า ถ้าเป็นซี่ที่แบบลุกลาม ก็จะแบบถอนไม่ได้ก็จะแนะนำให้อีกช่องทางหนึ่งก็คือแบบรักษารากอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่แนะนำให้ถอนเลยเพราะว่าคุณหมอก็ค่อนข้างที่จะห่วงเพราะว่า มันถึงเส้นประสาทแล้วเนาะเพราะว่าเราปวดใช่ ไม่นะคะ มันก็อยู่ที่แบบสภาพฟันเราด้วย มันจะดักแค่ช่วงเคลียร์ช่องปากเฉยๆแบบแต่ละคนก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ก็คือทุกครั้งที่เคลียร์ช่องปากก็จะลด 20%ค่ะปรึกษาฟรีด้วยคุณหมอน่ารัก เพราะว่าเฟิร์นก็คือแบบรักษารากซี่หนึ่งกับคุณหมอ ไม่กังวลเรื่องเจ็บเลยค่ะ เพราะว่าเขาฉีดยาชาให้ แต่ว่า ตอนนึงมีกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ใช่ เพราะคิดว่าจะสูง แต่แบบไม่สูงเลย หมอก็บอกว่าสามารถผ่อนจ่ายครึ่งหนึ่งได้อะไรเงี้ย แต่คือมันไม่ได้สูงมาก ก็เลยแบบจ่ายไปเลยทีเดียวก็แบบโอเคตรงนี้ด้วยที่แบบผ่อนจ่ายได้อะไรเงี้ยก็ห่วงใช่ช่วงนั้นกำลังเรียนใช่ เข้าเร็วค่ะ เพราะว่าจะมีซี่หนึ่งฟันหน้าฟันบนที่แบบเขาเหมือนกับว่าค่อมเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าฟันล่างค่อมฟันบนใช่ ก็คือแบบประมาณ3 เดือนก็คือขยับแล้วเข้าแล้วเรียงสวยมากข้างบน ใช่เหลือแต่แบบฟันล่างที่แบบคุณหมอถอนหลังเขี้ยว กำลังตอนนี้ก็กำลังดึงได้2 เดือน ก็ลองเปิดใจดูค่ะ มันไม่ได้น่ากลัว ถ้ายังไม่ได้ลองก็คือไม่รู้ว่ามันแบบน่ากลัวไหมหรือไม่น่ากลัวใช่ แต่การที่แบบเรารักษาก็ดีนะคะ ดีต่อเราด้วยสุขภาพฟันเราด้วย แบบอย่าปล่อยไว้นาน โอเคนะคะแบบไม่มีข้อติเลย ใช่ ถามได้ทุกเรื่องคือแบบ นัดวันนัดคิวแบบจะเลื่อนเวลาอะไรเงี้ยก็คือบอกมาในไลน์ได้ไม่ดุเลย แนะนำให้มาคลินิกใกล้ๆบ้านก็ได้ หรือว่าคลินิกพระราม 2ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเขามีหลายสาขาใช่ไหมคะ ใช่